สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเดินตลาดนะครับ ตลาดอยู่ข้างโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็สิพามานั่งเรือข้ามฝั่งไปวังนะครับ ไปบริเวณสนามหลวง อันนี้ก็สิเป็นโซนตลาดของเพิ่นนะครับ ตลาดนี้น่าสิเปิดเบิดมื้อนะครับ แต่เช้าจนค่ำพู้นล่ะนะมั้งครับ นี่ คนก็มาหลายนะครับ ผู้ใดมาโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็แวะมาเดินตลาดนี้ก็ได้นะครับ ของกินหลายนะครับ ช่วงนี้คนละครึ่งกำลัง เพิ่นกำลังให้เงินคนละครึ่งนะครับ แถวนี้ก็แลกเงินคนละครึ่งได้นะครับ อืม ก็มีรองเท้านะครับ รองเท้าถูกถูกนะครับ ขอถ่ายเซลฟีแหน่นะครับ ผมก็ได้มาหาหมอนะครับ มาตรวจสุขภาพแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เลยพามาเดินแวะเบิ่ง แถวนี้ก็สิเป็นตลาด แถวนี้ก็สิเป็นโซนนะครับ โซนรองเท้านะครับ รองเท้ามือหนึ่งมือสองมีขายนะครับ สวยสวยนะครับ เสื้อมือหนึ่งมือสองก็มีนะครับ แถวนี้ เสื้อแบรนด์มือสองก็มีนะครับ เสื้อดำ หรือว่าสิเป็นเสื้อชั้นในนะครับ เสื้อชั้นในมือสองนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ รองเท้ามือสอง เสื้อชั้นในมือสอง อิหยังก็มีนะครับ เว้าไปซั้นซั้นแล้วนะครับ เสื้อชั้นในมือหนึ่งของเพิ่นนะครับ นี่ รองเท้ามือสองก็สิหลายนะครับโซนนี้ ผู้ใดสนใจลงรองเท้ามือสองงามงามนะครับ สำหรับผมก็สนใจอยู่นะครับ เพราะว่าแฮ่งเก่าแฮ่งเท่นะครับ <laughs> มักรองเท้ามือสองนี่ นี่นะครับ มีป้ายคนละครึ่งให้เราแลกเงินได้นะครับ แลกจ่ายสแกนจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นโซนใกล้ใกล้ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ คันเราเดินไปเรื่อยๆ นี่นะครับ เราได้ก็ได้แนวกินนะครับ สามอย่างห้าสิบนะครับ ถุงละยี่สิบเพิ่นว่า ใช้คนละครึ่งแลกเอาเลยนะครับ ช่วงนี้ ใช้บ่เป็นปานใดนะครับ นี่ก็สิเป็นโซนพวกน้ำปั่นนะครับ พวกของขนมนะครับ ขบเคี้ยว ช่วงโซนนี้ก็สิใกล้ใกล้ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ มีเสื้อผ้าแบรนด์ของเพิ่นขายนะครับ เสื้อผ้ามือหนึ่งแถวนี้ ของแบรนด์นะครับ นี่ก็สิเป็นร้านน้ำปั่นนะครับ ของมักเลยนะครับ น้ำปั่น แต่ว่ากินหวานหลายหลายมันก็บ่ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็สั่งเพิ่นอย่าเอาหวานหลายนะครับ เอาหวานน้อยน้อยเอา ขอถ่ายเซลฟีเจ้าของแหน่นะครับ กินน้ำปั่นหลายหน้ากลมแล้วนะครับ <laughs> อ้วน เพิ่มเบาหวานหลายนะครับ คนเพิ่นก็สิมากินข้าวกินหยังนะครับ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้ก็สิประมาณเที่ยงแล้วนะครับ ผมก็สิมาตอนเช้า หาหมอแล้วก็สิเที่ยงสิบ่ายนะครับ หลังจากนั้นก็ออกมา สิพานั่งเรือข้ามฝั่งไปฝั่งวังนะครับ ฝั่งพระนคร